สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ สาวทองแหล่สู่ผู้สู่คน มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว สาวทองแหล่บันเทิงศิลป์มาแล้ว คนเก่าคนเดิมมาแล้วพี่น้องนะคะ หลังจากที่สาวทองแหล่ได้เฮ็ดคลิปไปมื้อวาน มื้อก่อนนะคะพี่น้อง มื้อก่อนหรือมื้อวานก็บ่รู้พี่น้อง มันก็โดนพอสมควรเนาะ ว่าสิถ่ายอันคลิปอันไปอาบน้ำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้อง เพราะว่ามาฮอดค่ำ จากอันสารคาม มาเมืองเลยค่ำค่ำ มาฮอดนี่ 4 โมงครึ่งพี่น้องนะคะ ก็เลยว่า เฮามาเฮ็ดคลิปช่วงเช้านี่ก็ได้พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปทำการแสดงต่ออยู่ที่บ้านหนองหมากแก้วนะคะ หรือว่าวัดโนนทรายนะคะ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะคะ อีกงานหนึ่งของจังหวัดเลยนะคะ พี่น้อง เช้าๆ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเช้าๆ
แจ๋วอยู่ว่ะ
น้องโย น้องโยทักทาย FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
นะคะพี่น้อง
ตาลุบไปแล้วพี่น้อง บ่ค่อยได้นอนเลย บ่ได้นอนเลยเนี่ย
เออ
ตาลุบหมดแล้ว
เออ ต้องใส่แว่นตาเพราะว่ามันนี่ เอาขาตั้งกล้องแล้วเรียบร้อย ดีม เอิ้นอัน
เอิ้นยายหมวยให้แน่
เอิ้นอีหมวยให้แน่ เออ เอิ้น
หูดับตัว
ความสวยนะน้องนะ
เออ สวย ความสวย
นะคะ เช้านี้เรามานั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านเขาเจ้าพี่น้อง
อยู่จังหวัดเลยพะนะ
รถบัสก็สิจอดอยู่หั่นเด้อ ฮัลโหล เอากลับกล้องได้บาดนี่ โยชิ
หาค่าหมากค่าพลูเป็นสันตัวเนาะ ทิปก็บ่ได้เนาะ
ครับ อยู่พัทยาบ่นี่ พบกับเต้าดีมเอาอยู่เสร็จละ
200
อ่ะ สวัสดีน้องเต้าดีม พระเอกหมอลำในอนาคต
อนาคต
ฝัน
หัดร้องเพลงดูๆ ตัว
เสียงยังเป็ดเทศ
เออ
ก็หัดตัว
พร้อมเพลง เพราะว่าน้องเสียงก็ยังปล่อยไฟ
เอาน้องดีมมาให้ถามเนี่ยว่า
ไปก็หัดตัว
น้องดีมกินข้าวหรือยัง
ยังครับ กำลังสิไปเบิ่งว่ามีหยังกินแน่
หวัดดีเนาะ
กินอัน แต่ว่า
แต่ว่าอาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้วครับ
ดีม กินอันนึงแซ่บๆ
อิหยัง
นอนบ่หลับพร้อม 20 บาท
มามา
เออ ไป
พี่น้องเดี๋ยวเราสิไปถามเจ๊จอนพี่น้อง
บอกกูมาแป๊บนึง
เฮล ใบเอ ป้าเอกกำลังทำอะไรคะ
ก็กินมาม่าพี่น้อง อากาศยามเช้าอากาศเปลี่ยนแปลงหลายกินมาม่าร้อนคือสิส่วงสิมีแฮง
มื้อนี้เฮาไปเล่นอยู่ไสต่อมื้อนี้เฮา
อำเภอใดเกาะอำเภออิหยังเกาะ
หนองหินว่าซั่นน่ะ
หนองหินอำเภอหนองหิน
อำเภอหนองหินพี่น้อง
หนองหินบ่ไกลเด้เนาะ
ประมาณ
ไทยเลยนี่ไทยเลยไกลบ่ไทยเลยนะ
จ้า ป้าเบน ป้าเบนได้อะไรกิน ฮะ น้ำ เอาบ่ได้กินข้าวเขาติ พี่น้องสิเป็นร้านค้าก็สิอยู่หน้า รถบัสของเรานะคะ น้องใบเออร์ น้องใบเออร์กำลังเฮ็ดหยังจ้า
ทอดปลาซองสันนี้ค่ะ
อิหยังทอดปลาซอง
ปลาทูนี่แหละ
โอ้ยเนาะ ทอดปลาสองพุ่นนะอ๋ออ๋ออ๋อสองเป็นภาษาอังกฤษโอ้ยเนาะ
ปลาทู
ไปอาบน้ำแล้วมา
อาบแล้วจ้ะ
มื้อนี้เฮาไปทำการแสดงอยู่ไสต่อเฮา
ใส่เหรอ เมื่อเลี้ยงเข้าไปใส่ต่อสู
ว่าหนองหินบ่
บ้านหนองหิน
นี่แหละค่ะ จะมาพูดรูปใส่ เออยกตัวเอาสองที่ละ
ปลาทูตัวเท่าไหร่
ป้ามีนค่ะ โอ้แม่พี่มีนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเอ้ยจะนาสดจังหน่อยด้วยค่ะ
จ่ายด้วยกูจกข่าวก่อน เออแม่เอาเงินมาคนแล้วนะ
พี่น้องก็สิเป็นร้านของชำพี่น้อง ร้านของชำนะคะ จะมีสินค้ามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทู ไม่ว่าจะเป็นไข่ ไม่ว่าจะเป็นปลาแดก ปลาร้า ปลาแห้งนะคะ เอามาเตรียมขายให้คนในวงเฮาได้เฮ็ดได้กินได้รับประทานพี่น้อง ครัวก็อยู่ใกล้เด้อนี่ ครัวก็ได้
ครัวขอบคุณครัวคุณแม่ด้วยนะคะ
เอาได้อันหันมาขอบคุณดีๆไหมดู
ขอบคุณแม่นะคะนี่ค่ะกำลังหัน
โอ้ยมีดกันมันซวก
โอ้ยกำลังซวกหนากัน
ป้าน้องเชฟอ้ำเฮ็ดหยังน่ะนะ
คุณมีประกันเองค่ะ
อัน เนี่ยก็อันแหนมเอ็นข้อไก่ค่ะ
โอ้ป๊าดมาเป็นตาแซ่บแท้
ไอ้ถ่ายมันเหลืองซื่อ
บ่ถ่ายมันสุกติ
ไม่ค่ะ ให้มันเหลืองไปเลย
โอ้โห จ้า น้องอ้ำอาบน้ำยังนี่
อาบแล้วค่ะ อาบแล้ว
อาบโถ อาบแล้วดูสดใสขึ้นเนาะ
แม่ได้นะ
อาบแล้วก็เป็นผู้เป็นคนขึ้นเนาะ
เออ เออ
อีเอ๋ มึงยาวอีนี่มันสิมาตก
แม่สิริค่ะ
ก็อีสานว่าแม่เจ้าซื้อหยังไปสอย อันนี้ปุ๊บก็มา
10 บาท
พี่น้อง
โอ้ย
น้องหมวย ทักทาย FC หน่อยเร็ว เฮ้ย ดูสดใสขึ้นเนาะ
อยากได้เขาเจ้าร้องเพลง
อยากได้เขาเจ้าร้องเพลง เขาว่านักร้องใหม่ว่าซั่น
กินข้าวมันอิ่มอยู่
อิ่ม แต่ว่าอิ่มเสียงร้องเพลงมันบ่
เออ
พี่มิกค่ะ
ทำไมไม่ไปไลฟ์สดตอนเขารำฮะ
โอ้ย จะไปรู้เหรอ พี่มิกนะคะ เต้น
Morning ครับ
พี่มิกเต้นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายครับ
อ๋อ ผู้ชาย
อายุ 23 ปี
อ๋อ
52
ไทยเป็นคนไทยใดนี่
อำเภอสีชมพู ขอนแก่นครับผม
มาให้กำลังใจไอ้มิกเด้อ ผู้ใดก็ได้ พี่น้องผู้แขกไปไทยมา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งหมอลำ ก็มาเบิ่ง มาให้กำลังใจกันได้เด้อนะคะ
ไปนอนละ
ไปนอนแล้วบัดนี้ พ้อกันอยู่หนองหิน
หนองหิน
จ้า โอเค number one พี่น้องมาหาน้องหมวยต่อ
น้องหมวย
นักร้องมาแต่ไส
ก่อน น้องหมวย น้องหมวยย่า น้องหมวยนอนสะเดิดอยู่
บาด นอนมื้อแลง นอนมื้อเช้านี่สิบ่สะเดิด
สะเดิดนำมันเสียงพ่อใหญ่นี่ล่ะ
เออ
กินข้าวอยู่กับจาดเฮาอยู่
เออ
จาดเฮาง่วง ง่วง ง่วง ง่วง
เออ ป๊าด น้องสาลาได้หยังกินเนี่ย
หมกหน่อ
หมกหน่อไม้
ได้หมกหน่อไม้ ป๊าด พี่น้อง หมกเป็นตาแซ่บกับตาแซ่บพี่น้อง แสดงว่าซื้อมาจากร้านของชำแม่นบ่ โอ้ เพิ่นก็ดีเนาะ เพิ่นก็เตรียมขายทุกอย่างเนาะ คันบ่มีแดนเซอร์เฮานี่ก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้นั่นเด้นี่ เพราะว่าหมอลำนี่ คันได้ขายของนี่ ขายของ ขายของใกล้ๆนี่ขายดีอีหลี นอกจากคนปิดซ่า แม่น ปิดซ่าคนขายดีแน่นอน
คันคนบ่ปิดก่อน
เฮาไปไสเกาะ บ้านหยังเกาะ
บ้านหนองหมากแก้ว วัดโนนทราย
เขาจะมีขนมจีนบ่เฮ้ย อยากกินขนมจีน
เอ๊ะ มันเป็นงานวัด งานวัดอันใด
อีหยังว่างานวัดเด้หนู สิมันเฮ็ดกินคือผักอะ บ่แม่นแล้วเด้หมวย
จะกินขนมจีนไหม ขนมจีนใส่ผักหลายๆแหม มันคืออยากคือจั่งงานอยู่บุรีรัมย์ เดี๋ยวเราไปฮอดปุ๊บขนมจีนผักหลายแบบแซ่บอีหลี
เออ แต่ว่าน้องดีมได้หยังกิน
มาม่า
มาม่า
อาหารประจำ
นะ น้องหมวยเว้าต่อ เว้าต่อบาด
แต่มื้อนี้ต้องขอขอบคุณ ขอขอบคุณคุณพี่อะไรนะ ที่เอาทิปมาให้นะ
พี่ลิน
เออ ขอบคุณพี่ลินมากๆนะคะ ขอบคุณค่าน้ำ ขอบคุณมากๆ
ผู้ใดสิมาให้กำลังใจก็มา
ผู้ใดก็ให้ค่าน้ำเมื่อคืนนี่ค่ะ
ฮะ
พี่ลิน
ขอขอบคุณพี่ลินมากนะคะ
พี่ลินนั่นไง พี่ลิน
น้ำ
ไง
ส้มอยู่ในกระปุกนี่
นะคะพี่น้อง ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องนะคะ สาวทองแหล่ก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิปหรอกมื้อวานนี้เฮาว่าสิเฮ็ดคลิป
เมื่อวานสิคิดแต่ลงมาไปอาบน้ำ
มันฮอดค่ำเนาะ
แม่นเพราะ
จากอันสารคาม
แต่ว่า EP นี้บ่พลาดแน่นอนพี่น้องว่ามันเดินทางไกลๆ
เออแม่นแม่นแม่น
EP นี้มีแท้ๆยังบ่ได้
พอกัน ในช่วง
น้องหมวยพันแล้ว
เออ
พาตรวจสอบของน้ำ
เบิ่งมาเบิ่งว่ามื้อแลงนี่เฮาสิได้อันน้ำแข็งฟรีบ่
พี่น้องคะรู้เด้อ
ไม่น้ำแข็งฟรีอยู่
เอา
หลังวิธีการจะเอาแม็กบ้าหมด
โอ้
หมายถึงงานต่อไป
งานต่อไป อันว่าเขานะพี่น้อง งานเนี่ยน้ำวัดน้ำบ่ไหลไหล
มันก็เป็นปัญหาซุมื้ออยู่แล้วล่ะอันนี้เนาะว่าบ่
มันไป
ไปละติพระเอกหมอลำไปละบ่
บ่ผู้ใดผู้ใดไป
พระเอกหมอลำ
บ่
รอดไปฟังอะไรอยู่
ฉันเที่ยวมือฉันเมานี่บ่ประสานเสียงแห่งเลือด
เออ
เยอะเลยผู้นี้น้องยืนซื่อ
เออ
บ่ได้ยินแพ้กินโออิชิสั้น
ก็ยังว่า
คะแนนค่อยนี่
เอา
ได้หลีคือตัวเด้อ
เออเออนั่น
มันบอกลูกตายบัดนี้
พี่น้องหลังจากที่เฮาทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยเฮาก็มาหากินข้าวกินปลาแล้วก็มาอาบลงอาบน้ำพี่น้องอาบน้ำเสร็จแล้วเฮาก็นี่ล่ะหากินข้าวแล้วก็ขึ้นรถนอน เป็นชีวิตหมอลำพี่น้องบ่ได้นอนคือสำบายเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้นอนรีสอร์ทบ่ได้นอนอันนั่นเด้นอนศาลาวัดแล้วก็นอนบ่นำบ่อรถบ่อลา
แต่มื้อนี้สิปลุกอันพี่น้องสิได้เบิ่งหม่องน้องมวนนอนมื้อนี้พี่น้องสิได้เบิ่งหม่องนอนน้องหมวย
เออ
เพราะว่ามันฮอดมันงานไกล
เออเดี๋ยวมื้อนี้ท้องแหล่สิถ่ายคลิป
แม่นเพราะว่าไปฮอดงาน
ไปหาหม่องนอนเนาะเฮาเนาะเออ
เพราะสิบ่นอนเพราะมันเดินทางไกล
ค่ะปลุกฉันเด้อ
สิมานอนหยังเขาคือว่า20โลนึง40โล
40โล50โล
40โล48โล
ก็สามฉันสินอนให้ฉันได้งีบก่อน
นี่เบิ่ง
ครับพี่น้องค่ะ
นี่คือบรรยากาศตอนเช้าได้พี่น้อง
บรรยากาศเช้าๆพี่น้องบรรยากาศเช้าๆปาดเอาสาดมาปูแล้ว
เป้าเป้าปู
เข้าบ้านเพิ่น
พระเอกหมอลำมาบ่ล่ะ
ผู้ใด
จ้าเดี๋ยวมาโลด
บ่เอาบ่ฮ้อนบ่
นี่แม่บ้านแม่บ้านคุณแม่นะ
อ๋อตันไปเออมานั่งหน้าบ้านเลยเด้อ
ครับพี่เบน
ตากแดดนะ
เอาลืมปลาทูตี โอ้เนาะ เนาะ
ปลาเอาปลา
ปาด
พ่อหนูปูสั่นเลยเด้อนี่
นี่แม่นี่แม่อันใบเออคือว่าไปปูในพุ่น ปู
ตาร์ทรถ
เออคือสตาร์ทรถบัดนี้ ไปกินมาเนาะ ปาดมาเบิ่งแนวกินพี่น้องมาเบิ่งแนวกินเช้านี่ ของพี่ๆของพี่ๆแดนเซอร์นะคะ ปาดพี่มิ้นได้หยังกินน่ะ
ได้กุนเชียงกับ
กินแล้วกินแล้ว
บ้านผู้ใด
ปาดกุนเชียงมาเนี่ย
คุณตาคุณยายพี่
กุนเชียงกับปลาทูปลา
แม่มากินข้าวตามากินข้าว
ยอดผลไม้ค่ะ สมโชคกุล
ปลาสมโชคกุลบ่นี่ เฉพาะมันหน่วยไงเนาะ
มากินกับมาคือสิกินแหนม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
น้องสุรินทร์ค่ะ แดนชายนะคะ โอ้แดนหญิงนะคะ
โยนอย่าด่าตัวเองเพื่อนหมดเลย
ให้กินข้อไก่
จะกินแหนม กินเลย
หิวข้าวอะไร
อีหมอยโอ๊ย
ซูนให้บักอันนั้น
เป็นยังเจโนตเป็นยัง
กูตัวอีหมอยเอิ่นอีโยไป
อะไรอ่ะ
โยแฟน
น้ำพริกอะไรอ่ะคือเมื่อไหร่เป็นน้ำพริกตะแกง มันมีปลาร้า
พี่น้อง
โยแฟนฉันกำลังจะ
เจโนต
มาเด้อจ้ากินข้าว
โถถ้าผมดกปกไล่แท้
ซูนให้ข้างเลย แม่กูซูนละบอ
เออเอาดีตัวเขาหย่องผมดกปกไล่น่ะนะ
ชัวปลาว่าหันเขาถอดไป ไปไม่ใช่ปลาดุกนะปลาขี้กูปลาแห้งอะ
อ๋อปลา
ปลาแห้งไหม
ปลาขี้โก
เหรอกินได้เลยเหรอ
มันกินได้แล้วแต่เราแค่เอาไปย่างไฟแป๊บเดียวไม่ถึงนาที
อืมแม่น
กินได้แต่ว่า
พี่น้องกับข่าวเช้านี้นะคะ
พี่ต้นนอน
หลังจากที่เราทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไปหาอาบน้ำแล้วก็มา หากับข้าวนะคะ มากินก่อนขึ้นรถนะคะพี่น้องนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของแดนเซอร์ของเรานะคะ
โรงเรียนจริง
การเป็นอยู่บ่ได้สำบายเด้อพี่น้อง นะคะ พี่น้องอุ้ย
ตั้งแหละ
เออเออนั่นเออนั่นเออใครแน่กล้องจับท่านมื้อนี้ เออเออ ปาด จำหน้าผากไปได้ไหม
มาเนื้อจ้าข้างใน
โอ้ย
อร่อยมาก
น้องโนดนี่เต้นเต้นผู้หญิงเต้นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ฮะ
เป็นผู้ชาย
เต้นผู้ชายบ่เอาขึ้นเวทีคือเป็นอันคือตีกระบังผม
มันเป็นผู้ชายแต่ว่าฉันเห็นฉันนี่แต่งหน้าสวยตีคนตาฉัน
โอ้อยาก
แต่งตาม
โอ้อยากลองเฮ็ดเบิง แล้ว
ลองเห็นเบื้องมามันเป็นยังไง
แล้วพี่โนดนี่เป็นคนบ้านไหนจ้า
ร่างสมอจ้าบางไทย
บ้างสามหมอ
มันคนอุดรมาก
โอ้ ไทวังสามหมอตัวเนี่ย พี่น้องจื่อหน้าไว้เด้อ ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำพี่น้อง มาเบิ่งหมอลำก็มา
จำบ่ได้ดอก
ให้กำลังใจได้เด้อ
ให้เขาจำได้เนาะ
เบิ่งหน้าเป็นจังซี่ แต่ว่าขึ้นเวทีก็สิเป็นแบบหนึ่ง
ต้องสวยบ่
เวทีก็เป็นนางฟ้าเนาะ
น่าจะไปฟ้อนผู้ชาย
ลงมาก็เป็นผีบ้า
เกิบขายไป เอามา ฉันจะไปบอกให้
พี่น้อง
ผมไปฟ้อนผู้ชาย
นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆ พี่น้อง
เกิบข่อยว่า
พี่เบนซ์อร่อยไหม
เกิบกูบักใหญ่ มึงตีนเยอะก็ตีน
เป็นจังได๋
บ่ขายก็ได้
พี่น้องอ่ะ นะคะ
น้องน้องเขาลงมากิน
ค่ะพี่น้องค่ะ สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ อ่ะ บ่รบกวนพี่น้องกินข้าวปานนี้ เฮ้ย เอาพี่น้อง มาเบิ่งทางพี้บาดนี้ ป๊าด น้องหยังเกาะ น้องลีโอ
ครับ
แล้วยังกินน่ะนะ
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
แม่น
มันแปลว่าจังได๋ มาหมา โอ้ มาหมา
<laughs>
ป๊าด น้องดีม มื้อนี้น้องดีมหมานบ่มื้อนี้น้องดีม
ได้อยู่ครับ ได้มาได้จากพี่ลินมื้อนี้
โอ้ ต้องขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่ลินเนาะที่มีความเมตตานะคะ
ครับผม ครับ
ที่แบบว่าให้กำลังใจเนาะ เออ ให้เรามีกำลังใจขึ้น กำลังใจมากๆ เลย กำลังใจก็สำคัญอีก แล้วก็กำลังทรัพย์ก็สำคัญอีกเช่นกัน
สมัครจะเป็นกำลังทรัพย์
เออ คันได้กำลังทรัพย์นี่ก็มีแฮงฟ้อนเด้ ดีดดอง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  คือ โอ้ย คือมาดีดกะโหลกพู้นแหล้ว
แม่นอยู่เด้ แต่ว่าตกเช้ามาก็เปื่อยบัดนี้ เมื่อย
ผู้ใดมาเบิ่งอันหมอลำกะมาให้กำลังใจได้เด้อนะคะ คืนนี้เจอกันอยู่ที่บ้านหนองหมากแก้ว หรือว่าวัดโนนทรายนะคะ
ไปทางนี้อีก 50 โล
นะคะพี่น้อง เอามาบอกระยะห่างคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์กับสาวทองแหล่นำเด้อพี่น้อง ฝากน้องลีโอ ฝากน้องลีโอ ฝากน้องดิมไว้แน่นะคะ พี่น้องผู้ใดมาหลังเวทีก็มาให้กำลังใจกันได้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์กับสาวทองแหล่นำเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่พี่น้อง เอาไปหยัง อยากลาคลิปติ เอาใหม่ก็ได้ เอาแอคชั่น อ่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์กับสาวทองแหล่นำเด้อ เอามึงเป็นหยัง
บ้าดิ
บ้าหมูติ
ก็ทุกคลิปพี่น้องก็เชื่อว่ามันเฮ็ดทุกคลิป
อ๋อ
สิบ่มีอันนี้
สีดาวพวก
อ่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ครับ
เอาไหม
อย่าลืมกดไลค์
อย่าฟ้าว อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง แอคชั่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้กับสาวทองแหล่นำเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่นะคะ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายพี่น้องค่ะ